กิจการบทที่เจ็ด คำกล่าวของสเตเฟน มหาปุโรหิตจึงถามว่า เรื่องนี้จริงหรือ สเตเฟนจึงตอบว่า นี่แน่ ท่านพี่น้อง และพวกท่านที่เป็นผู้ใหญ่ ขอฟังเถิด พระเจ้าผู้เต็มด้วยพระสิริทรงปรากฏแก่อับราฮัมบิดาของเรา เมื่อท่านยังอยู่ในประเทศเมโสโปเตเมีย ก่อนไปอาศัยอยู่ในเมืองฮาราน และตรัสกับท่านว่า เจ้าจงออกจากเมือง และญาติพี่น้องของเจ้า ไปยังดินแดนที่เราจะสำแดงให้เจ้า อับราฮัมจึงออกจากแผ่นดินของชาวเคลเดีย ไปอาศัยอยู่ที่เมืองฮาราน หลังจากบิดาของท่านเสียชีวิตแล้ว พระองค์ทรงให้ท่านออกจากที่นั่น มาอยู่ในแผ่นดินที่ท่านทั้งหลายอาศัยอยู่ทุกวันนี้ แต่พระองค์ไม่ทรงโปรดให้อับราฮัมมีมรดกในแผ่นดิน ไม่ให้มีแม้แต่ขนาดเท่าฝ่าเท้า และขณะเมื่อท่านยังไม่มีบุตร พระองค์ทรงสัญญาไว้ว่า จะให้แผ่นดินนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของท่าน และเชื้อสายของท่าน พระเจ้าตรัสอย่างนี้ว่า เชื้อสายของท่านจะไปอาศัยอยู่ในต่างประเทศ และคนในประเทศนั้นจะเอาพวกเขาเป็นทาส และจะข่มเหงพวกเขานานถึงสี่ร้อยปี และพระเจ้าตรัสว่า และประเทศที่พวกเขาปรนนิบัติอยู่นั้น เราจะพิพากษา หลังจากนั้นพวกเขาจะออกมา และปรนนิบัติเราณสถานที่นี้ พระเจ้าจึงประทานพันธสัญญาแห่งการเข้าสุนัตแก่ท่าน เพราะฉะนั้นเมื่ออับราฮัมมีบุตรชื่ออิสอัค จึงให้เข้าสุนัตในวันที่แปด อิสอัคมีบุตรชื่อยาโคบ และยาโคบมีบุตรสิบสองคน ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของเรา และบรรพบุรุษเหล่านั้นอิจฉาโยเซฟ จึงขายเขาไปยังประเทศอียิปต์ แต่พระเจ้าสถิตกับโยเซฟ ทรงช่วยให้พ้นจากความทุกข์ลำบากทั้งสิ้น ทรงให้มีความชอบ และมีสติปัญญาเฉพาะพระพักตร์ฟาโรห์ กษัตริย์ของประเทศอียิปต์ ฟาโรห์จึงตั้งโยเซฟให้ดูแลประเทศอียิปต์ และทุกอย่างในพระราชสำนักของพระองค์ ต่อมาเกิดการกันดารอาหารทั่วแผ่นดินอียิปต์ และแผ่นดินคานาอัน และมีความลำบากมาก บรรพบุรุษของเราจึงไม่มีอาหาร ยาโคบไม่ได้ยินว่ามีข้าวอยู่ในประเทศอียิปต์ จึงใช้บรรพบุรุษของเราไปเป็นครั้งที่หนึ่ง พอครั้งที่สอง โยเซฟแสดงตัวให้พี่น้องรู้ และฟาโรห์ก็ทรงรู้จักญาติของโยเซฟด้วย โยเซฟจึงเชิญยาโคบบิดา กับบรรดาญาติของตนเจ็ดสิบห้าคนให้มาหา ยาโคบจึงลงไปที่ประเทศอียิปต์ และท่านกับบรรพบุรุษของเราก็เสียชีวิตที่นั่น พวกเขาจึงนำศพไปฝังไว้ในเมืองเชเคม ในอุโมงค์ที่อับราฮัมเอาเงินจำนวนหนึ่งซื้อ จากบุตรของฮาโมในเชเคม แต่เมื่อใกล้จะถึงเวลาตามพระสัญญาที่พระเจ้าตรัสไว้กับอับราฮัม ชนชาติอิสราเอลได้ทวีจำนวนมากขึ้นในประเทศอียิปต์ จนกระทั่งกษัตริย์องค์หนึ่ง ซึ่งไม่รู้จักโยเซฟ ได้ขึ้นครองราชสมบัติในประเทศอียิปต์ กษัตริย์องค์นั้นทรงออกอุบายจัดการกับชนชาติของเรา ทรงข่มเหงบรรพบุรุษของเรา ทรงบังคับให้ทิ้งลูกอ่อนของพวกเขาเพื่อไม่ให้รอดชีวิต เป็นเวลาเดียวกับที่โมเสสเกิดมา มีรูปร่างงดงามเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า เขาจึงถูกเลี้ยงไว้ในบ้านบิดาจนครบสามเดือน แต่หลังจากถูกทิ้งไว้นอกบ้านแล้ว ราชธิดาของฟาโรห์ก็รับมาเลี้ยงเสมือนเป็นบุตรของตน โมเสสจึงได้รับการสอนในเรื่องวิชาการทุกอย่างของชาวอียิปต์ มีสมรรถภาพในการพูดและในกิจการต่างๆ เมื่อโมเสสมีอายุย่างเข้าสี่สิบปี ก็นึกอยากไปเยี่ยมญาติพี่น้องของตน คือชนชาติอิสราเอล เมื่อท่านเห็นคนหนึ่งถูกข่มเหง จึงเข้าไปช่วยโดยฆ่าชาวอียิปต์ ซึ่งเป็นผู้ข่มเหงนั้นเพื่อแก้แค้น เพราะคิดว่าญาติพี่น้องคงเข้าใจดีว่า พระเจ้าจะทรงช่วยพวกเขาให้รอดด้วยมือของตน แต่พวกเขาไม่เข้าใจอย่างนั้น วันรุ่งขึ้น โมเสสเข้ามาพบเขาทั้งสองขณะวิวาทกัน ก็อยากให้เขาทั้งสองกลับคืนดีกัน จึงกล่าวว่า เพื่อนเอ๋ย พวกท่านเป็นพี่น้องกัน ทำไมถึงทำร้ายกัน คนที่ข่มเหงเพื่อนก็ผลักโมเสสออกไปและกล่าวว่า ใครตั้งเจ้าให้เป็นผู้ครอบครอง และผู้พิพากษาของเรา เจ้าจะฆ่าข้าเหมือนกับที่ฆ่าชาวอียิปต์เมื่อวานนี้หรือ เมื่อโมเสสได้ยินคำพูดนั้น จึงหนีไปอาศัยอยู่ที่แผ่นดินมีเดียน และมีบุตรสองคนที่นั่น เมื่อเวลาผ่านไปได้สี่สิบปี ทูตสวรรค์องค์หนึ่งมาปรากฏแก่โมเสสในเปลวไฟ ที่พุ่มไม้ในถิ่นทุรกันดารของภูเขาซีนาย เมื่อโมเสสเห็นก็อัศจรรย์ใจเพราะนิมิตนั้น เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆ ก็ได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าตรัสว่า เราเป็นพระเจ้าของบรรพบุรุษของเจ้า คือพระเจ้าของอับราฮัม ของอิสอัค และของยาโคบ โมเสสจึงกลัวจนตัวสั่นไม่กล้ามองดู พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงถอดรองเท้าออก เพราะที่ที่เจ้ายืนอยู่นี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ อันที่จริงเราเห็นความทุกข์ของชนชาติของเราที่อยู่ในประเทศอียิปต์แล้ว และเราได้ยินเสียงคร่ำครวญของเขาทั้งหลาย เราจึงลงมาเพื่อช่วยพวกเขาให้รอด มาเถอะ เราจะใช้เจ้าไปยังประเทศอียิปต์ โมเสสคนนี้ที่เคยถูกพวกเขาปฏิเสธโดยกล่าวว่า ใครตั้งเจ้าให้เป็นผู้ครอบครอง และผู้พิพากษาของเรานั้นเอง โดยมือของทูตสวรรค์ ผู้ซึ่งปรากฏแก่ท่านที่พุ่มไม้ พระเจ้าทรงใช้โมเสสคนนี้แหละ ไปเป็นผู้ครอบครองและผู้ช่วยกู้ คนนี้แหละ ที่เป็นผู้นำพวกเขาออกมา และทำการอัศจรรย์และหมายสำคัญต่างๆ ในแผ่นดินอียิปต์ ที่ทะเลแดง และในถิ่นทุรกันดาร สี่สิบ ปี โมเสสคนนี้แหละ ที่กล่าวกับชนชาติอิสราเอลว่า พระเจ้าจะประทานผู้เผยพระวจนะผู้หนึ่ง เกิดมาเพื่อท่านทั้งหลาย จากพี่น้องของพวกท่านเหมือนอย่างข้าพเจ้า โมเสสคนนี้แหละ ที่อยู่ในชุมนุมชนในถิ่นทุรกันดาร อยู่กับทูตสวรรค์ผู้พูดกับท่านที่ภูเขาซีนาย และอยู่กับบรรพบุรุษของเรา ท่านได้รับพระดำรัสอันทรงชีวิต เพื่อส่งต่อมาให้เรา บรรพบุรุษของเราไม่ยอมฟังโมเสส แต่ผลักไสท่านออกไป และหันเหจิตใจกลับไปยังแผ่นดินอียิปต์ พวกเขากล่าวกับอาโรนว่า ขอสร้างพระให้แก่เรา เป็นพระที่จะนำเราไป เพราะว่าโมเสสคนนี้ที่เป็นคนนำเราออกจากประเทศอียิปต์นั้น เราไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรไป ในเวลานั้นพวกเขาทำรูปโคหนุ่ม และนำเครื่องสัตวบูชามาถวายแก่รูปนั้น และมีใจยินดีในสิ่งที่พวกเขาทำขึ้นด้วยมือ แต่พระเจ้าเบือนพระพักตร์และทรงปล่อยให้พวกเขานมัสการหมู่ดาวในท้องฟ้า ตามที่มีเขียนไว้ในหนังสือของบรรดาผู้เผยพระวจนะว่า โอ พงศ์พันธุ์อิสราเอล พวกเจ้าฆ่าสัตว์บูชาเราในถิ่นทุรกันดารถึงสี่สิบปีหรือ พวกเจ้าขนเต็นท์ของพระโมเลก และนำดาวพระเรฟาน รูปพระต่างๆที่พวกเจ้าทำขึ้น เพื่อกราบนมัสการรูปนั้นต่างหาก เราจะกวาดพวกเจ้าไปไกลจนพ้นเมืองบาบิโลน บรรพบุรุษของเราเมื่ออยู่ในถิ่นทุรกันดารก็มีเต็นท์แห่งสักขีพยาน ตามที่พระองค์ทรงสั่งไว้ เมื่อตรัสกับโมเสสว่า ให้ทำเต็นท์ตามแบบที่ได้เห็น บรรพบุรุษของเราเมื่อได้รับเต็นท์นั้น จึงขนตามโยชูวาไป หลังจากเข้ายึดแผ่นดินของบรรดาประชาชาติ ที่พระเจ้าทรงขับไล่ให้พ้นหน้าบรรพบุรุษของเราแล้ว เต็นท์นั้นก็ยังคงอยู่จนถึงสมัยของดาวิด ดาวิดนั้นได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้า และทรงขออนุญาตที่จะจัดเตรียมพระนิเวศสำหรับพระเจ้าของยาโคบ แต่ซาโลมอนเป็นผู้ที่ได้สร้างพระนิเวศสำหรับพระเจ้า ถึงกระนั้นก็ดี องค์ผู้สูงสุดก็ไม่ได้ประทับในพระนิเวศที่มือมนุษย์ทำไว้ ตามที่ผู้เผยพระวจนะกล่าวไว้ว่า สวรรค์เป็นที่ประทับของเรา และแผ่นดินโลกเป็นที่รองเท้าของเรา พวกเจ้าจะสร้างนิเวศชนิดไหนสำหรับเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัส หรืออะไรจะเป็นที่พำนับของเรา สิ่งเหล่านี้มือของเราทำไว้ทั้งหมดไม่ใช่หรือ เจ้าพวกคนหัวแข็ง ใจดื้อดึงและหูตึง พวกท่านขัดขวางพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่เสมอ บรรพบุรุษของท่านทั้งหลายทำอย่างไร พวกท่านก็ทำอย่างนั้น มีใครบ้างในบรรดาผู้เผยพระวจนะ ที่บรรพบุรุษทั้งหลายของพวกท่านไม่ได้ข่มเหง พวกเขาฆ่าคนทั้งหลายที่พยากรณ์ถึงการเสด็จมาขององค์ผู้ชอบธรรม และบัดนี้ท่านทั้งหลายก็ทรยศและฆ่าพระองค์ คือพวกท่านที่ได้รับธรรมบัญญัติจากเหล่าทูตสวรรค์ แต่ไม่ได้ประพฤติตามธรรมบัญญัตินั้น สเตเฟนถูกขว้างด้วยก้อนหิน เมื่อพวกเขาได้ยินอย่างนั้น ก็รู้สึกเดือดดาล และขบเคี้ยวเคี้ยวฟันเข้าใส่สเตเฟน ส่วนสเตเฟนเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ท่านเขม้นดูสวรรค์เห็นพระรัศมีของพระเจ้า และเห็นพระเยซูทรงยืนอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์ แล้วท่านกล่าวว่า นี่แน่ ข้าพเจ้าเห็นท้องฟ้าแหวกเป็นช่อง และเห็นบุตรมนุษย์ทรงยืนอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า แต่พวกเขาร้องเสียงดัง และอุดหูวิ่งกรูกันเข้าไปหาสเตเฟน แล้วขับไล่ท่านออกจากกรุงและเอาหินขว้าง และพวกสักขีพยานที่ปรักปรำสเตเฟน ก็ฝากเสื้อผ้าของตน วางไว้ที่เท้าของชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อเซาโล ขณะที่พวกเขาเอาหินขว้างสเตเฟนอยู่นั้น ท่านร้องทูลว่า ข้าแต่พระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงรับจิตวิญญาณของข้าพระองค์ด้วย และสเตเฟนก็คุกเข่าลงร้องเสียงดังว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอโปรดอย่าถือโทษพวกเขาเพราะบาปนี้ เมื่อกล่าวอย่างนี้แล้วก็สิ้นใจ กิจการบทที่แปด และเซาโลก็เห็นชอบด้วยกับการฆ่าสเตเฟน เซาโลข่มเหงคริสตจักร ขณะนั้นเกิดการข่มเหงคริสตจักรครั้งใหญ่ในกรุงเยรูซาเล็ม และบรรดาสาวกกระจัดกระจายไปทั่วแคว้นยูเดียกับสมาเรีย เว้นแต่ผู้อัครทูต บรรดาคนที่ยำเกรงพระเจ้าก็ฝังศพสเตเฟนไว้ แล้วคร่ำครวญอาลัยถึงท่านอย่างยิ่ง ส่วนเซาโลพยายามทำลายคริสตจักรโดยเข้าไปฉุดลากเอาพวกผู้ชายและพวกผู้หญิง ตามบ้านเรือนไปจำไว้ในคุก การประกาศข่าวประเสริฐในสมาเรีย พวกที่กระจัดกระจายไป ก็เที่ยวประกาศพระวจนะนั้น ส่วนฟิลิปไปยังเมืองหนึ่งในแคว้นสมาเรีย และประกาศเรื่องพระคริสต์ให้ชาวเมืองนั้นฟัง ฝูงชนต่างสนใจฟังถ้อยคำของฟิลิป ขณะฟังท่านประกาศ และเห็นหมายสำคัญต่างๆที่ท่านทำ เพราะว่าพวกผีโสโครกที่สิงอยู่ในหลายๆคน พากันร้องเสียงดังแล้วออกจากคนเหล่านั้น พวกที่เป็นอัมพาตกับเป็นง่อยก็หายเป็นปกติ จึงเกิดความปลื้มปิติอย่างยิ่งในเมืองนั้น และมีคนหนึ่งชื่อซีโมน เคยเล่นคาถาอาคมในเมืองนั้นมาก่อน เขาทำให้ชาวสมาเรียพิศวงหลงไหล เขายกตัวว่าเป็นผู้วิเศษ คนทั้งหมดตั้งแต่คนเล็กน้อย ไปจนถึงคนใหญ่โต ต่างสนใจฟังคนนั้น แล้วว่า คนนี้คือฤทธานุภาพของพระเจ้าที่เรียกว่ามหิทธิฤทธิ์ คนทั้งหลายสนใจฟังเขา เพราะเขาทำวิทยาคมให้ผู้คนพิศวงหลงไหลมานานแล้ว แต่เมื่อฟิลิปประกาศข่าวประเสริฐเกี่ยวกับแผ่นดินของพระเจ้า และพระนามของพระเยซูคริสต์แล้ว คนทั้งหลายก็เชื่อ และรับบัพติศมาทั้งชายและหญิง ซีโมนเองก็เชื่อด้วย เมื่อรับบัพติศมาแล้วก็อยู่กับฟิลิปต่อไป และประหลาดใจที่เห็นหมายสำคัญกับการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ที่ฟิลิปทำ เมื่อพวกอัครทูตที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มได้ยินว่าชาวสมาเรียได้รับพระวจนะของพระเจ้าแล้ว จึงให้เปโตรกับยอห์นไปหาเขาทั้งหลาย เมื่อเปโตรกับยอห์นไปถึง ก็อธิษฐานเผื่อพวกเขา เพื่อให้พวกเขาได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ยังไม่ได้เสด็จลงมาสถิตกับใคร พวกเขาเพียงแต่ได้รับบัพติศมาในพระนามของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น เปโตรกับยอห์นจึงวางมือบนพวกเขา แล้วพวกเขาได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อซีโมนเห็นว่าคนเหล่านั้นได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ โดยการวางมือของอัครทูตทั้งสอง จึงนำเงินมาให้ท่านทั้งสอง กล่าวว่า ขอช่วยให้ข้าพเจ้ามีอำนาจแบบนี้ด้วย เพื่อว่าเมื่อข้าพเจ้าวางมือให้คนไหน คนนั้นจะได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เปโตรจึงกล่าวกับซีโมนว่า เงินของเจ้าจงพินาศพร้อมกับตัวเจ้า เพราะเจ้าคิดว่าของประทานจากพระเจ้าสามารถซื้อด้วยเงินได้ เจ้าไม่มีหุ้นหรือส่วนใดๆในการงานนี้ เพราะใจของเจ้าไม่ซื่อตรงต่อพระเจ้า เพราะฉะนั้นจงกลับใจใหม่จากการชั่วร้ายของเจ้า และอธิษฐานขอต่อพระเจ้า พระองค์อาจจะทรงยกความผิดที่เจ้าคิดอยู่ในใจ เพราะข้าเห็นแล้วว่าเจ้าตกอยู่ในความขมขื่นและการผูกมัดของความอธรรม ซีโมนจึงตอบว่า ขอพวกท่านช่วยอ้อนวอนองค์พระผู้เป็นเจ้าเผื่อข้าพเจ้าด้วย เพื่อว่าเหตุการณ์ที่พวกท่านกล่าวนั้นจะไม่เกิดขึ้นกับข้าพเจ้าแม้แต่อย่างเดียว เมื่ออัครทูตทั้งสองเป็นพยาน และประกาศพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วก็กลับไปยังกรุงเยรูซาเล็ม และประกาศข่าวประเสริฐในหมู่บ้านชาวสมาเรียหลายแห่ง ฟิลิปและขันทีชาวเอธิโอป แต่ทูตองค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้าสั่งฟิลิปว่า จงลุกขึ้น ไปยังทิศใต้ตามทางที่ลงไปจากกรุงเยรูซาเล็มถึงกาซา ซึ่งเป็นทางเปลี่ยว ฟิลิปก็ลุกไป และนี่แน่ มีขันทีชาวเอธิโอปคนหนึ่ง เป็นข้าราชการของพระนางคานดาสี พระราชินีของชาวเอธิโอป และเป็นนายคลังทรัพย์ทั้งหมดของพระราชินีองค์นั้น ท่านมานมัสการที่กรุงเยรูซาเล็ม ขณะนั่งรถม้ากลับไปนั้น ท่านกำลังอ่านหนังสืออิสยาห์ผู้เผยพระวจนะอยู่ พระวิญญาณตรัสสั่งฟิลิปว่า จงเข้าไปชิดรถม้าคันนั้นเถิด ฟิลิปจึงวิ่งเข้าไปใกล้ และได้ยินท่านอ่านหนังสืออิสยาห์ผู้เผยพระวจนะ จึงถามว่า ท่านเข้าใจสิ่งที่อ่านหรือไม่ ขันทีจึงตอบว่า ถ้าไม่มีใครอธิบาย จะเข้าใจได้อย่างไร ท่านจึงเชิญฟิลิปขึ้นไปนั่งบนรถม้ากับท่าน พระคัมภีร์ตอนที่ท่านอ่านอยู่นั้นคือข้อเหล่านี้ ท่านถูกนำไปฆ่าเหมือนอย่างแกะ ลูกแกะนิ่งอยู่ต่อหน้าผู้ตัดขนของมันอย่างไร ท่านก็ไม่ปริปากของท่านอย่างนั้น ในเวลาที่ท่านถูกเหยียดหยาม ท่านไม่ได้รับความยุติธรรม ใครจะเล่าถึงเชื้อสายของท่าน เพราะชีวิตของท่านถูกตัดขาดจากแผ่นดินโลก ขันทีจึงถามฟิลิปว่า สิ่งที่ผู้เผยพระวจนะกล่าวนี้เล็งถึงใคร เล็งถึงตัวท่านเอง หรือเล็งถึงคนอื่น ขอบอกข้าพเจ้าเถิด ฟิลิปจึงเริ่มเล่า โดยตั้งต้นจากพระคัมภีร์ตอนนั้น ท่านประกาศข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูกับขันทีผู้นั้น ขณะกำลังเดินทางไป ก็มาถึงที่ที่มีน้ำแห่งหนึ่ง ขันทีจึงบอกว่า นี่แน่ ที่นี่มีน้ำ มีอะไรขัดข้องไม่ให้ข้าพเจ้ารับบัพติศมา ฟิลิปจึงตอบว่า ถ้าท่านเต็มใจเชื่อ ท่านก็รับได้ ขันทีจึงตอบว่า ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระบุตรของพระเจ้า แล้วท่านจึงสั่งให้หยุดรถ คนทั้งสองก็ลงไปในน้ำ ทั้งฟิลิปกับขันที ฟิลิปให้ท่านรับบัพติศมา เมื่อท่านทั้งสองขึ้นจากน้ำแล้ว พระวิญญาณบริสุทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรับฟิลิปไป และขันทีคนนั้นไม่ได้เห็นท่านอีก จึงเดินทางต่อไปด้วยความยินดี แต่มีคนพบฟิลิปที่เมืองอาโซทัส และเมื่อท่านเดินทางไป ท่านก็ประกาศข่าวประเสริฐทั่วทุกเมือง จนกระทั่งท่านไปถึงเมืองซีซาริยา กิจการบทที่เก้า เซาโลกลับใจ ในระหว่างนั้น เซาโลยังขู่คำราม กล่าวว่าจะฆ่าบรรดาสาวกขององค์พระผู้เป็นเจ้า จึงไปหามหาปุโรหิต ขอหนังสือไปยังธรรมศาลาต่างๆในเมืองดามัสกัส เพื่อที่ว่าถ้าพบใครเป็นพวกทางนั้น ไม่ว่าชายหรือหญิง จะจับมัดพามายังกรุงเยรูซาเล็ม ขณะที่เซาโลเดินทางไปใกล้จะถึงเมืองดามัสกัส ทันใดนั้นมีแสงสว่างส่องมาจากฟ้าล้อมรอบตัวท่าน ท่านก็ล้มลงที่พื้น และได้ยินพระสุรเสียงตรัสว่า เซาโล เซาโลเอ๋ย เจ้าข่มเหงเราทำไม เซาโลจึงทูลถามว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์เป็นใคร พระองค์ตรัสว่า เราคือเยซู ผู้ที่เจ้าข่มเหง จงลุกขึ้นเถิด และเข้าไปในเมือง จะมีคนบอกให้เจ้าทราบว่า เจ้าต้องทำอะไร พวกที่เดินทางไปด้วยกัน ก็ยืนจังงังพูดไม่ออก พวกเขาได้ยินพระสุรเสียง แต่ไม่เห็นใคร เซาโลจึงลุกขึ้นจากพื้น เมื่อลืมตาแล้วก็มองอะไรไม่เห็น พวกเขาจึงจูงมือท่านเข้าไปในเมืองดามัสกัส ตาของท่านก็มืดมัวไปถึงสามวัน และท่านไม่ได้กินหรือดื่มอะไรเลย ในเมืองดามัสกัสมีสาวกคนหนึ่งชื่ออานาเนีย องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับคนนั้นทางนิมิตว่า อานาเนียเอ๋ย อานาเนียจึงทูลตอบว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์อยู่ที่นี่ พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า จงลุกขึ้นไปที่ถนนสายที่เรียกว่าถนนตรง และไปที่บ้านของยูดาส ถามหาชายคนหนึ่งจากเมืองทาซัสที่ชื่อเซาโล ตอนนี้เขากำลังอธิษฐานอยู่ และในนิมิต เขามองเห็นชายคนหนึ่งชื่ออานาเนีย เข้ามาวางมือบนตัวเขา เพื่อที่ว่าเขาจะมองเห็นอีก แต่อานาเนียทูลตอบว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์ได้ยินหลายคนพูดถึงคนนั้นว่า เขาทำร้ายธรรมิกชนของพระองค์ในกรุงเยรูซาเล็มมากมาย และที่นี่เขาก็ได้สิทธิอำนาจจากพวกหัวหน้าปุโรหิต ให้มาจับคนทั้งหลายที่อธิษฐานออกพระนามของพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าจึงตรัสกับท่านว่า จงไปเถิด เพราะว่าคนนี้เป็นภาชนะที่เราเลือกสรรไว้ เขาจะนำนามของเราไปถึงบรรดาคนต่างชาติ และบรรดากษัตริย์ และไปถึงพวกอิสราเอล เราจะแสดงให้เขาเห็นว่า เขาจะต้องทนทุกข์ลำบากมากเท่าไรเพื่อนามของเรา แล้วอานาเนียก็ไป และเข้าไปในบ้านนั้น วางมือบนตัวเซาโลกล่าวว่า พี่เซาโล พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ที่ปรากฏแก่ท่านระหว่างทางที่ท่านมาที่นี่ ทรงใช้ข้าพเจ้ามาเพื่อให้ท่านมองเห็นอีก และเพื่อให้ท่านเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทันใดนั้น มีอะไรเหมือนเกล็ดหลุดจากตาของเซาโล แล้วท่านก็เห็นได้อีก ท่านจึงลุกขึ้นรับบัพติศมา พอรับประทานอาหารแล้วก็มีกำลังขึ้น เซาโลประกาศข่าวประเสริฐในดามัสกัส เซาโลพักอยู่กับพวกสาวกในเมืองดามัสกัสหลายวัน และท่านก็ไม่ได้รีรอ ท่านเริ่มประกาศเรื่องพระเยซูตามธรรมศาลาต่างๆว่า พระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า คนทั้งหลายที่ได้ยินก็ประหลาดใจพูดกันว่า คนนี้ไม่ใช่หรือที่ทำร้ายผู้คนในกรุงเยรูซาเล็มที่อธิษฐานออกพระนามนี้ และเขามาที่นี่ก็เพื่อจับพวกนั้น ส่งให้พวกหัวหน้าปุโรหิตไม่ใช่หรือ แต่เซาโลยิ่งมีกำลังมากขึ้น และทำให้พวกยิวในเมืองดามัสกัสงงงันด้วยการพิสูจน์ว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ เซาโลหนีพ้นจากพวกยิว หลังจากนั้นอีกหลายวัน พวกยิวก็ปรึกษากันว่าจะฆ่าเซาโล แต่แผนการของพวกเขารู้ไปถึงหูของเซาโล พวกเขาคอยเฝ้าที่ประตูเมืองทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อดักฆ่าเซาโล แต่พวกสาวกเอาเซาโลนั่งลงในกระบุงใบใหญ่ตอนกลางคืน แล้วหย่อนท่านลงจากกำแพงเมือง เซาโลที่กรุงเยรูซาเล็ม เมื่อเซาโลไปถึงกรุงเยรูซาเล็มแล้ว ท่านพยายามจะเข้าร่วมกับพวกสาวก แต่เขาทั้งหลายกลัว เพราะไม่เชื่อว่าเซาโลเป็นสาวก แต่บารนาบัสพาท่านไปหาพวกอัครทูต และเล่าให้พวกเขาฟังว่า เซาโลเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ที่ตรัสกับท่านระหว่างทางอย่างไร และท่านประกาศออกพระนามพระเยซูด้วยใจกล้าหาญในเมืองดามัสกัสอย่างไร แล้วเซาโลจึงได้เข้านอกออกในอยู่กับพวกอัครทูตในกรุงเยรูซาเล็ม ประกาศออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยใจกล้าหาญ ท่านพูดและโต้แย้งกับพวกยิวที่พูดกรีก แต่พวกนั้นพยายามหาทางฆ่าท่านเสีย เมื่อพี่น้องรู้เรื่องนี้ ก็พาท่านลงไปยังเมืองซีซาริยา แล้วส่งต่อไปยังเมืองทาซัส เพราะฉะนั้น คริสตจักรตลอดทั่วแคว้นยูเดีย กาลิลี และสมาเรียก็เกิดความสงบสุขและเจริญเติบโต ต่างประพฤติตนด้วยความยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้า และรับการหนุนใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ คริสตสมาชิกจึงยิ่งเพิ่มจำนวนมากขึ้น ไอเนอัสหายโรค ขณะที่เปโตรเดินทางไปไปมามาทั่วทุกแห่งนั้น ท่านก็ลงไปหาพวกธรรมิกชนที่อาศัยอยู่ในเมืองลิดดาด้วย เปโตรพบคนหนึ่งชื่อไอเนอัสที่นั่น เขาเป็นอัมพาตต้องนอนอยู่บนเตียงมาแปดปีแล้ว เปโตรกล่าวกับเขาว่า ไอเนอัส พระเยซูคริสต์ทรงให้ท่านหายโรค จงลุกขึ้นเก็บที่นอนของท่านเถิด ทันใดนั้นไอเนอัสก็ลุกขึ้น เมื่อคนทั้งหลายที่อยู่ในเมืองลิดดา และที่ราบชาโรนเห็นแล้ว ก็กลับใจมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้า เปโตรที่เมืองลิดดาและยัฟฟา ในเมืองยัฟฟา มีหญิงคนหนึ่งที่เป็นสาวก ชื่อทาบิธา ตามภาษากรีกว่า โดรคัส หญิงคนนี้เคยทำคุณประโยชน์ และสงเคราะห์คนจนมากมาย เวลานั้นหญิงคนนี้ป่วยจนถึงแก่ความตาย พวกเขาจึงอาบน้ำศพ และตั้งไว้ในห้องชั้นบน เมืองลิดดานั้นอยู่ใกล้กับเมืองยัฟฟา เมื่อพวกสาวกได้ยินว่าเปโตรอยู่ที่นั่น จึงใช้คนสองคนไปขอร้องท่านว่า เชิญมาหาโดยด่วน เปโตรจึงลุกขึ้นไปกับเขาทั้งสอง เมื่อถึงแล้ว พวกเขาก็พาท่านขึ้นไปที่ห้องชั้นบน พวกหญิงม่ายก็ยืนร้องไห้อยู่ข้างๆท่าน และชี้ให้ท่านดูเสื้อผ้าต่างๆ ที่โดรคัสทำเมื่อยังมีชีวิตอยู่ เปโตรจึงให้คนทั้งหลายออกไปข้างนอก และคุกเข่าลงอธิษฐาน แล้วหันมายังศพนั้นกล่าวว่า ทาบิธา จงลุกขึ้น ทาบิธาก็ลืมตา เมื่อเห็นเปโตรจึงลุกขึ้นนั่ง เปโตรยื่นมือออกมาพยุงเธอ แล้วเรียกพวกธรรมิกชนกับบรรดาแม่ม่ายเข้ามา แล้วมอบหญิงที่มีชีวิตนั้นให้กับพวกเขา เหตุการณ์นั้นลือไปตลอดทั่วเมืองยัฟฟา คนจำนวนมากก็พากันมาเชื่อถือองค์พระผู้เป็นเจ้า เปโตรอาศัยอยู่ในเมืองยัฟฟาหลายวัน โดยพักอยู่กับซีโมนที่เป็นช่างฟอกหนัง